สวัสดีครับผมช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้นะครับผมได้จักรตัวหนึ่งมาที่แม่แกส่งมาให้ซ่อมนะครับ แต่ว่า จักรตัวนี้น่าจะกำงานอย่างหนักแล้วก็ใช้งานมาแบบไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเลยนะครับ วันนี้นะครับพอช่างมาถอดแท้งนะครับ ช่างก็ตกใจนะครับ เพราะว่านะครับ สิ่งที่ช่างเน้นย้ำมาตลอดก็คือนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ซึ่งช่างเย็บ บางเจ้าหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่สะดวกนะครับในการ เรียกช่างมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน แล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตรงไหนนะครับ ผมนะครับช่างแตกจักรพงศ์ก็เลยลงทั้ง YouTube นะครับลงทั้งอยู่ในเพจ Facebook นะครับว่าวิธีเปลี่ยนน้ำมันมันเป็นยังไงอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เ, เพื่อที่จะให้เพื่อนๆช่างเย็บเนี่ยได้เปลี่ยนเองแล้วก็ไม่ต้องถึงกับขนาด ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ จากถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันบ่อยๆเขาจะไม่เป็นสภาพแบบนี้นะครับเพราะว่าสภาพแบบนี้ก็คือน่าจะ ไม่ได้เปลี่ยนนานยาวนานน่าจะหลายสิบปีแล้วนะครับจนน้ำมันเขาเ เปลี่ยนสภาพกลายเป็นสนิมนะครับ จากสีขาวกลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองก็จะกลายเป็นตะกันนะครับประมาณนี้นะครับ มีช่างบางคนที่ช่างเย็บบางคนที่เขาบอกว่าทำไมการผ่าเครื่องทำไมถึงราคาถึงสูงนักนะครับ ราคาที่มันสูงเพราะว่านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยช่างจักรบางคนก็ผ่าเครื่องออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในสภาพนี้ถ้าเราจะล้างทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องถอดปั๊มถอดอะไรออกส่วนมากถ้าถอดก็คือน็อตบางตัวที่ถอดเนี่ยมันอาจจะ กินเกลียวด้วยด้วยด้วยสภาพแบบนี้มันก็เลยเกิดสนิมนะครับ เอ่อมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของมันทั้งระบบตัวนี้ตัวนี้ที่มาก็คือนะครับช่างจะให้ดูนะครับระบบโยกของตะขอของเขามันเสียไปเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เสียไปเพราะว่าอะไรนะครับเขาโดนโดนโดนไอ้พวกค่าพวกนี้นะครับเข้าไปกินอยู่ในชาร์ปชาร์ปตะขอนะครับพอเข้าไปกินแล้วมันทำให้เกิดการหลวมขึ้น พอหลวมขึ้นเนี่ยนะครับ มันทำให้เอ่อ ชาร์ปตะขอที่มันหลวมเนี่ยมันก็จะไปส่งผลถึงตะขอบนตะขอล่างหลวมแล้วก็การเอ่อ ประสานงานหรือการตักได้ของเขาเนี่ยจะไม่สัมพันธ์กันตั้งยังไงก็ไม่หายนอกจากจะผ่าเครื่องนะครับ เอ่อประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดหลักๆเลยก็คือน้ำมันที่ถ้าระบบน้ำมันมันดีของช่างเย็บทุกๆคนที่เขา คอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าระบบน้ำมันมันดีมันก็จะไม่เกิดสาเหตุนี้ขึ้นแล้วก็จักจะใช้งานได้นานมากนะครับตัวนี้จะเป็นจูกินะนะครับซีรีส์เอ่อ สามพันหกร้อย นะครับ ซึ่งจูกิเนี่ยเขาจะทำมาดีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจ เอ่อถ้าเราใช้งานมาถ้าเป็นไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้ก็อาจจะเยินแบบนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจากทุกตัวยี่ห้อดีขนาดไหน ถ้าระบบน้ำมันเสียนะครับ ผมก็เคยบอกไปก็คือจบเลยนะครับ ระบบน้ำมันเสียก็คือจบ เอ่อก็เลยเน้นย้ำทุกๆ ครั้งที่ลงคลิปแล้วก็ลง YouTube เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะอาจจะมองข้ามการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนมีคนถามว่าอ่าแล้วช่างจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตรงไหนจากผงมันเป็นระบบวนนะครับ เอ่อถ้าเราใช้งานไม่หนักใช้งานอยู่ในบ้าน ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเราเปลี่ยนก็ได้แต่แต่อันเนี้ยน่าจะเกินหลายสิบปีนะครับ ถึงจะเป็นแบบนี้นะครับ หลายปีมากเลยหรือไม่ก็อาจจะซื้อต่อมือสองมาแล้ว แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนพอเปลี่ยนแล้วมาต่อเราก็คิดว่าเราใช้แค่มือเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ทดอายุของมันไปมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ สภาพเหมือนกับเอ่อเป็นมะเร็งนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็คือเอ่อ เอามาลงคลิปแล้วก็บอกเพื่อนๆให้ให้ให้ได้เข้าใจว่าการการที่เราเอ่อน้ำมันของจักรเนี่ยทำไมมันต้องสำคัญ อุตสาหกรรมนะครับ ทำไมมันต้องสำคัญสำคัญเพราะว่า เอ่อถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่ายแล้วเนี่ยถ้าปล่อยเวลายาวนานไปห้าปีหกปีเจ็ดปี แปดปีเก้าปีสิบปีอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ระบบทุกอย่างของมันก็จะรวนหมดเลยนะครับ เอ่อแล้วถ้าเผื่อมันรวนแล้วจะทำให้ช่างจักรเนี่ยเวลาเขามาซ่อมเนี่ยมันจะทำให้เขาทำงานได้ยากขึ้นเขาก็เลยเอ่อคิดค่าผ่าเครื่องคิดค่าทำ แพงขึ้นนะครับประมาณนี้ก็คือเหตุผลของช่างจักรนะครับที่เขาต้องคิดราคา ค่าทำ แพงขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีคลิปมาบอกกล่าว เพื่อนๆได้เข้าใจว่า ระบบน้ำมันของจักรเย็บหรือจักรผงอุตสาหกรรมเนี่ยมันสำคัญนะครับถ้าเรามีเวลาว่างนะครับเราเปลี่ยนถ่าย ให้มันให้มันได้ได้ตามอายุของมันนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันเกิด เกิดเอ่อเคสนี้ขึ้นพอเกิดแล้วเนี่ยมันจะทำให้การใช้จ่ายหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเนี่ย ซ่อมบำรุงนี้เยอะนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็นะครับ พูดวนไปวนมานะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจถึงระบบน้ำมันของจักรเอ่อเย็บหรือผงอุตสาหกรรมว่าถ้าเผื่อเขาเอ่อ ไม่มีระบบน้ำมันแล้วหรือระบบน้ำมันเขาเสียหายเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็นะครับฝากเตือนเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ